สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาทำโจทย์แบบฝึกหัดนะเทคนิคการอินทิเกรต การอินทิเกรตทีละส่วนนะ integrate by part แบบฝึกหัดพร้อมเฉลยนะ ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคลิปหมายเลข หกร้อยสามสิบห้านะแนะนำให้รู้จัก by parts มาตรฐาน by parts แบบย่อ แล้วก็ by parts สังเคราะห์นะคลิปก่อนหน้านี้ก็มีโจทย์น้อยนะ มี หนึ่งหรือสองข้อ ลองย้อนกลับไปดู ในคลิปนี้ก็จะทำโจทย์เพิ่มเติมนะ แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นทั้งสามแบบนะดูเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจเองว่าตอนสอบจะใช้วิธีไหนนะ แล้วก็ถ้าคิดจะใช้ by parts สังเคราะห์ก็ถามครูผู้สอนก่อน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะเทคนิคการอินทิเกรต by parts นั้นนะเราจะแยกฟังก์ชันที่ต้องการอินทิเกรตเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือ u อีกส่วนหนึ่งคือ dv แล้วก็ใช้สูตรว่า u คูณ v ลบด้วยอินทิเกรต v du นะก็ไปดูเพิ่มเติมในคลิปหมายเลข สองร้อยสาม กับคลิปหมายเลข แปดสิบแปด แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะ ในคลิปนี้ก็จะทำให้ดูทั้งสามแบบ by parts มาตรฐานแบบย่อ by parts สังเคราะห์ตัวอย่างที่หนึ่งนะใช้ by parts มาตรฐาน อินทิเกรต x กำลังสอง e กำลัง สาม x dx นะเจอโครงสร้างฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยนะให้ u เป็น x กำลังสองเลย พบที่ไหนก็ให้ส่วนพหุนามเป็น u นะที่เหลือก็ปัดไปเป็น dv ทั้งหมด อนุพันธ์นะ สอง x dx อินทิเกรตแล้วนะตำราบางเล่มหรือตอนสอบอันนี้อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้นะ หรือเขียนไว้เพื่อทบทวนก็ได้นะ อินทิเกรตได้ e กำลัง สาม x ส่วน สาม ยังไม่ต้องบวกค่าคงตัวนะตอนที่เราเรียนอินทิเกรต by part เนี่ยแปลว่าอินทิเกรตถือว่าทำมาเยอะแล้วนะ จัดรูปขณะอินทิเกรตจัดรูปในใจเลย dx คือ d สาม x ส่วนสามนะงั้นขณะนี้เนี่ยไม่ต้องเขียนละเอียดถึงขั้นนั้นนะนะอินทิเกรตถูกใช้ได้ละ บวก c ยังไม่ต้องบวก ใช้สูตรละนะ u คูณ v ลบอินทิเกรต v du นะพอมาถึงท่อนนี้เนี่ยนะ ถ้าการทำงานโดยทั่วไปนั้นนะนะเราก็จะเอาสองส่วนสามแยกต่างหาก และเอาเฉพาะ x กับ e กำลัง สาม เอ็กซ์ มาอินทิเกรตนะแต่ในคลิปนี้เนี่ยนะต้องการให้เห็นเปรียบเทียบว่า เดี๋ยวจะเชื่อมโยงไปถึง อินทิเกรต by parts แบบย่อ by parts แบบสังเคราะห์นะก็ เอาทั้งหมดมาคิดเลยนะ ทำงานจริงถ้าจะใช้ by parts มาตรฐานก็แนะนำไว้เลยนะ สองส่วนสามเอาไว้เก็บไว้ต่างหากเอาเฉพาะ x กับ e กำลัง สาม เอ็กซ์ มาใช้ นะแต่ขณะนี้เนี่ยนะที่แยกเป็นตัวนี้กับ สอง เอ็กซ์ เนี่ย นะเตรียมความพร้อมเปรียบเทียบกับ by parts สังเคราะห์แค่นั้นเอง เลือก u เป็น สอง เอ็กซ์ เลือก dv คือส่วนที่เหลือ นะ อันนี้ก็ได้เป็น du คือ สอง dx อินทิเกรตในใจแล้วเห็นไหมนี่อินทิเกรตในใจแล้ว e กำลัง สาม เอ็กซ์ ส่วนสามส่วนเก้านะนี่สามแล้วก็สามคูณก็เป็นส่วนเก้า ใช้สูตร by parts อีกครั้งหนึ่ง uv ลบอินทิเกรต v du ค่าคงตัวยังไม่ต้องบวกนะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาแทนค่าที่นี่นะ แทนค่าแล้วจัดรูปพิชคณิต นะพอสัญลักษณ์อินทิเกรตหายไปแล้วบวก c ตรงนี้ก็ใช้ได้ละนะ ส่วนที่เหลือก็จัดรูปให้ตรงกับเฉลยนะ อันนี้คือ by parts มาตรฐานเต็มรูปแบบนะ เขียนครบเลย u dv เนี่ย แล้วก็ by parts สองครั้ง ถัดไป by parts แบบย่อนะ by parts แบบย่อเขาจัดรูปขณะอินทิเกรตนั่นเองนะ แบ่งกลุ่มเลยนะวงเล็บนี้กันไว้นี่คือ u ส่วนที่เหลือคือ dv u มาที่นี่ dv อินทิเกรตแล้วได้ e กำลัง สาม เอ็กซ์ ส่วนสามนะ คล้ายๆกับคิดในใจเลยนะเห็นไหมจากนี่มานี่นะ ก็เน้นอีกทีนึงนะถามครูผู้สอนก่อนว่าอนุญาตให้ใช้ by parts แบบย่อไหม จากบรรทัดนี้นะจากสูตรนี้เลยนะ แล้วก็ by parts แบบย่อนะ by parts แบบคิดในใจ by parts แบบจัดรูปขณะอินทิเกรต สอง เอ็กซ์ คือ u ส่วนที่เหลือคือ dv u สอง เอ็กซ์ นะ dv อินทิเกรตในใจก็ e กำลัง สาม เอ็กซ์ ส่วนเก้านะ v มาที่นี่อีกแล้ว du ก็ สอง dx อินทิเกรตตัวนี้นะ ออกมาเป็นสองส่วนยี่สิบเจ็ด e กำลัง สาม เอ็กซ์ นะอินทิเกรตครบถ้วนไปแล้วก็บวก c นะ ถัดไปก็จัดรูปพิชคณิต นะอันนี้ก็เป็น by parts แบบย่อนะ ครั้งที่หนึ่งนะ by parts แบบย่อครั้งที่หนึ่ง by parts แบบย่อครั้งที่สอง ส่วนที่เหลือก็จัดรูปพิชคณิต By parts สังเคราะห์นะ คอลัมน์แรก u เนี่ยก็ x กำลังสองใส่มาแล้วนะ diff หนึ่งครั้งได้ สอง x diff อีกหนึ่งครั้งได้สอง diff อีกหนึ่งครั้งได้ศูนย์ นะถ้าตรงนี้เป็นศูนย์ก็ถือว่าโชคดีแล้วล่ะนะสามขั้นตอนจบได้คำตอบทันที นะเน้นอีกทีนะแยกส่วนนะทำคล้ายๆกับ by parts มาตรฐานอะพอเริ่มต้นนี่ u หาอนุพันธ์ครั้งหนึ่งได้ สอง x หาอนุพันธ์อีกครั้งหนึ่งได้สองหาอนุพันธ์อีกครั้งหนึ่งได้ศูนย์ นะ by parts มาตรฐานเราเลือกไว้เป็น dv แต่ก็ขอเขียนแค่ตัว v นะอินทิเกรตในใจนะ อินทิเกรตตัวนี้ได้ e กำลัง สาม x ส่วนสามอินทิเกรตอีกครั้งหนึ่ง e กำลัง สาม x ส่วนเก้า อินทิเกรตอีกครั้งหนึ่งได้ e กำลัง สาม x ส่วนยี่สิบเจ็ด กติกา by parts สังเคราะห์เนี่ยขึ้นต้นที่นี่แล้วก็สามตัวนี้คูณกัน เก็บผลลัพธ์ไว้ที่นี่ จัดรูปพิชคณิตนิดหนึ่งเนี่ย พจน์ที่สองเนี่ยเริ่มที่นี่คูณมาเลยเอาเครื่องหมายคูณติดเครื่องหมายลบเนี่ยแปะเข้าไปด้วยนี่สามชิ้นคูณกัน จัดรูปละนะ พจน์ที่สามเริ่มที่นี่คูณเนี่ยนะสามตัวนี้คูณกัน คูณกันแล้วก็รวมเทอมเป็นตัวนี้ เสร็จแล้วเอาพจน์นี้หนึ่งพจน์นี้สองพจน์นี้สาม บวกกันแล้วก็บวกได้ค่าคงตัว อันนี้คือ by parts สังเคราะห์ ตัวอย่างที่สองเนี่ย x กำลังสอง log x dx by parts มาตรฐานนะถ้าพหุนามกับ log มาเจอกันก็นะคำแนะนำคือเลือก u เป็น log x du ก็ dx ส่วน x เนี่ยอินทิเกรตเนี่ยจะอินทิเกรตเลย v เท่ากับ x กำลังสามส่วนสามก็ได้นะแต่เพื่อความมั่นใจก็ถามครูผู้สอนก่อนว่า ตัวนี้ไม่ต้องเขียนได้ไหม by parts มาตรฐานก็ uv ลบอินทิเกรต v du เห็นไหมพจน์ของ log หายไปแล้ว พหุนามเฉยๆก็อินทิเกรตง่ายแล้ว x กำลังสามส่วนเก้า บวกค่าคงตัว นะอันนี้คือ by parts มาตรฐานขั้นตอนเดียวจบเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้า by parts ครั้งเดียวจบเนี่ยนะแนะนำ by parts มาตรฐานนะ ตรวจสอบย้อนหลังก็ทำงานได้โดยง่ายเห็นไหม แต่ก็ในคลิปนี้ก็จะเปรียบเทียบเห็นสามแบบนะมาตรฐานแบบย่อแล้วก็สังเคราะห์ แยกกลุ่มในใจเนี่ยจริงๆก็เขียนออกมาแหละนะ u u คือ log x du คือหนึ่งส่วน x dx เห็นไหมพอ v อินทิเกรตตัวนี้ได้ x กำลังสามส่วนสาม x กำลังสามส่วนสามก็มาที่นี่ นะจัดรูปแล้วนะ อินทิเกรตได้เป็น x กำลังสามส่วนเก้า อันนี้ก็คือ by parts แบบย่อ นะ u u du ก็คือ dx ส่วน x dv อินทิเกรตได้ตัวนี้ v v มาที่นี่ นะ ก็เลือกเอานะ by parts มาตรฐานนะ by parts แบบย่อนะถ้าใช้ได้ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเอง by parts สังเคราะห์เนี่ยอันนี้ก็เขียนให้เห็นเพื่อความ ครบสมบูรณ์นะในเชิงเปรียบเทียบอะนะ by parts ครั้งเดียวจบเนี่ย แนะนำมาตรฐานหรือไม่ก็แบบย่อ แต่อันนี้ก็นะพิมพ์ให้เห็นครบสมบูรณ์แค่นั้นเองนะ แบ่งกลุ่ม u อนุพันธ์ก็เป็นหนึ่งส่วน x v เนี่ย x กำลังสองอินทิเกรตครั้งหนึ่งนะ x กำลังสามส่วนสาม ตัวนี้ถ้าหาอนุพันธ์ต่อเนื่องนั้นน่ะเนี่ยจะไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยนะจะต้องใช้วิธีว่าสองตัวนี้คูณกันแล้วไปอินทิเกรตตอนจบ นะ หนึ่ง นะเริ่มที่นี่นะทะแยงมาที่นี่แล้วเครื่องหมายบวก สามชิ้นนี้คูณกันจัดรูป นะ ถัดไปนะตัวนี้เนี่ยต้องเอาสองตัวนี้คูณกัน นะเครื่องหมายลบด้วยแล้วก็อินทิเกรตนะเนื่องจากมันหาอนุพันธ์ไปแล้วไม่สิ้นสุดที่ศูนย์นะก็ต้องใช้วิธีนี้สองพจน์นี้คูณกันเอาเครื่องหมายด้วยนะ เสร็จแล้วก็อินทิเกรตออกมาได้เป็นพจน์นี้นะสองชิ้นนี้บวกกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเนี่ย by parts ครั้งเดียวจบเนี่ย ไม่แนะนำ by parts สังเคราะห์เน้นเลยนะ ถ้าจำรูปแบบฟังก์ชันได้ by parts ครั้งเดียวจบ ไม่แนะนำ by parts สังเคราะห์ ตัวอย่างที่สามนะ by parts มาตรฐานนะ ถ้าเจอฟังก์ชันนะ x arc tan x arc sin x arc cos อะไรพวกนี้เนี่ย นะ ให้เลือก u เป็นนะ arc เนี่ย เลือก u เป็น arc sin เลือก u เป็น arc tan เลือก u เป็น arc cos พวกนี้เนี่ยตัวอย่างนี้ x arc tan ก็ เลือก u เป็น arc tan ที่เหลือปัดไปเป็น dv diff arc tan ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองเนี่ยแล้วก็ dx อินทิเกรตเลย x กำลังสองส่วนสอง u v ลบ เนี่ย v du นะจัดรูปพิชคณิตนะผลบวกเศษส่วนย่อย อันนี้ยังไม่นะยังไม่ถึงขั้นนั้นก็แค่แยกเทอมก็อินทิเกรตออกละหนึ่งอินทิเกรตได้ x หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองอินทิเกรตได้ arctan อันนี้ก็คือ by parts มาตรฐานนะแยกเห็นชัดเจน du dv by parts แบบย่อนะเห็นไหมเราก็ต้องคิดในใจนิดหนึ่ง arctan คือ u u มาที่นี่แล้วนะ du ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง dx นี่ du dv คือ x dx อินทิเกรตในใจได้เป็น x กำลังสองส่วนสอง x กำลังสองส่วนสองมาที่นี่ละถัดไปก็ทำงานแบบเดียวกัน รวมเทอม แยกเทอม แล้วก็อินทิเกรต อันนี้คือ by parts แบบย่อ ต่อไปเป็น by parts สังเคราะห์นะก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะ ถ้า by parts ครั้งเดียวจบเนี่ย ให้ใช้สองแบบแรกนะอันนี้เพื่อความครบสมบูรณ์ก็มาทบทวนหลักการอีกครั้งหนึ่ง เลือก u เป็น arctan อนุพันธ์ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองนะเลือก dv คือ x dx แต่ก็เขียนเฉพาะตัว v x อินทิเกรตครั้งหนึ่ง x กำลังสองส่วนสองเห็นไหมตัวนี้หาอนุพันธ์ไปเนี่ยมันจะไม่สิ้นสุดที่ศูนย์นะมันต้องเอาสองพจน์นี้รวมกันแล้วก็รวมเครื่องหมายด้วยแล้วก็อินทิเกรตนะหนึ่งโยงมาที่นี่บรรทัดนี้เนี่ยสามพจน์นี้คูณกันนะได้พจน์ที่หนึ่งละถัดไปนะสองพจน์นี้คูณกันคูณกับเครื่องหมายด้วยแล้วก็ไปอินทิเกรตจริงนะก็ทำแบบนะเมื่อกี้เนี่ยนะแยกเทอมแล้วอินทิเกรตได้ผลลัพธ์เท่ากัน ตัวอย่างที่สี่นะ by parts มาตรฐานนะมองโครงสร้างนี้เนี่ยคล้ายๆกับมีฟังก์ชันอยู่สูตรเดียวแหละคือ cos log x แล้วก็ dx นะต้องเลือก u เป็น cos log x นั้นต่อไปถ้าเจอ cos log x sin log x อะไรทำนองนี้ก็ต้องเลือก u เป็น cos log x ที่เหลือปัดเป็น dv อนุพันธ์ cos ได้ลบ sin เนี่ยแล้วก็มีกฎลูกโซ่นิดนึงนะหนึ่งส่วน x dx dv อินทิเกรตเลยได้ x นะ u v ลบอินทิเกรต v du นะในส่วนนี้เนี่ยเนี่ยจะเห็นว่ากลับมาเป็น sin log x แล้วก็ต้อง by parts อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็ยังเน้น by parts มาตรฐานอยู่นะ เหมือนเดิมเลือก u เป็นเนี่ย sin log x นะอันนี้นะเอาเครื่องหมายลบมาด้วยก็นะเอาไว้เปรียบเทียบกับ by parts สังเคราะห์นะแค่นั้นเองนะทำงานจริงอาจจะใช้ u เป็น sin log x เครื่องหมายลบยังไม่เอามาก็ได้ อนุพันธ์นะ v คือ x นะ การทำงานแบบนี้เนี่ยนะจะเห็นว่ามันจะหมุนเวียนกลับไปที่ cos นะก็แปลว่าต้องไปแทนค่า นะย้ายค่ามาเป็นสอง cos log x เสร็จแล้วก็เอาสองมาหาร นะ บวก c นะตอนจบ นะเพราะระหว่างทางนะก็ไม่แนะนำให้บวก c อ่ะนะ เดี๋ยวมันจะมีเยอะแล้วก็งง ไปบวก c ตอนคำตอบสุดท้าย ต่อไปเป็น by parts แบบย่อนะ ตัวอย่างที่สี่นะมาดูว่า by parts แบบย่อก็นะ เขียนน้อยกว่า by parts มาตรฐานอยู่นิดนึงนะแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องการคิดเลขนะ u เนี่ยคือ cos log x เนี่ย cos log x dv พอเป็น v ก็หนึ่งเฉยๆ เห็นไหมนี่ u คูณ v ลบเนี่ย อินทิเกรต v du ตัวนี้ต้องคิดในใจละนะ อนุพันธ์ของ cos ได้เป็นลบ sin แล้วก็มีกฎลูกโซ่อีกหนึ่งอันหนึ่งส่วน x ตัวนี้มาจากกฎลูกโซ่ x หนึ่งส่วน x หายไปแล้วนะหนึ่งนี่เขียนไว้นะว่าให้เห็นว่ามันมีของส่วนของ u แล้วก็ dv ในขั้นถัดไป จากตัวนี้มาตัวนี้ก็ by parts แบบย่ออีกครั้งหนึ่ง u นี่เห็นไหม u v ก็ต้องเป็น x นะ อนุพันธ์ของ sin ได้ cos log x แล้วก็มีกฎลูกโซ่หนึ่งส่วน x นะ x ตัวนี้มาจากการอินทิเกรตหนึ่ง dx นะ ตัวนี้เป็น cos log x นะย้ายข้างมาเป็นสอง อินทิเกรต cos log x นะเสร็จแล้วก็เอาสองมาหารด้านนี้ ตอนสุดท้ายก็บวกค่าคงตัวนี่คือ by parts แบบย่อ นะทำงานเร็วขึ้นแต่ก็ระมัดระวังเรื่องการคิดเลขในใจนะ by parts สังเคราะห์นะ อันนี้เป็นนะตำรากระดาษก็ตีตารางเห็นชัดเจนนะแต่ถ้า by parts สังเคราะห์นั้นนะนะถ้าครูผู้สอนอนุญาตให้ใช้งานแล้วก็เขียนแบบนี้เขียนแต่ตัว ตัวเลขตัวสูตรเห็นไหมแล้วก็อนุพันธ์ลงมาอินทิเกรตลงมาเนี่ย เลขหนึ่งเลขสองเลขสามตีตารางสวยงามทำงานจริงเราก็ไม่ได้ไม่ได้เขียนกันละนะ แต่นี้เป็นตำรากระดาษก็ให้เห็นว่าแต่ละพจน์มาจากอะไร u คือ cos log x อนุพันธ์หนึ่งครั้งหนึ่งอินทิเกรตได้ x เนี่ย ลักษณะนี้เนี่ยจะสังเกตว่าอนุพันธ์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันไม่ศูนย์หรอก นะก็ควรจะนึกถึงว่าเดี๋ยวเอาสองพจน์นี้คูณกันกับเครื่องหมายไปอินทิเกรตจริง นะ พจน์นี้หนึ่งคูณ x ตัวนี้เครื่องหมายบวกรวมเทอม สองตัวนี้คูณกัน เครื่องหมายติดมาด้วย นะเสร็จแล้วก็เอาไปอินทิเกรต เพราะฉะนั้น by parts สังเคราะห์ขั้นที่หนึ่งได้พจน์นี้ ต่อไปเอา sin log x มาอินทิเกรตอีกครั้งหนึ่งนะก็แยกแล้วนี่ u อนุพันธ์นะ diff sin ได้ cos cos log x แล้วมีกฎลูกโซ่ตัวนี้หนึ่งอินทิเกรตเทียบกับ x ได้ x นะพจน์แรกนะเฉียงลงมานะคูณกันมีเครื่องหมายบวกได้ตัวนี้ ถัดไปเอาสองตัวนี้นะคูณกันแล้วมีเครื่องหมายลบข้างหน้าด้วยนะอินทิเกรตแล้วนะติดสัญลักษณ์ตัวนี้นะเสร็จแล้วก็เอาพจน์นี้ย้ายข้างไปนะย้ายข้างมาด้านนี้แล้วก็เอาเป็นสองแล้วก็ย้ายมาหารนะย้อนกลับไปดูสองวิธีแรกเมื่อกี้นี่คำตอบเท่ากันนะตัวอย่างที่ห้านะฟังก์ชันนะ arc sin arc cos arc tan นะถ้ามีพจน์เดียวแบบนี้เนี่ยนะอินทิเกรตต้องใช้ by part นะส่วนจะ by part มาตรฐาน by part แบบย่อหรือสังเคราะห์ก็ตัดสินใจกันนะแต่ถ้า by part ครั้งเดียวได้คำตอบเลยนะไม่แนะนำ by part สังเคราะห์นะ u คือ arc sin dv dx นะ du ก็หนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx v ก็เป็น x นะสูตร by part u v ลบ อินทิเกรต v du นะอันนี้ก็จัดรูปพิชคณิตขณะอินทิเกรตนะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานในการทำโจทย์อยู่แล้วเห็นไหมเสร็จแล้วก็อินทิเกรตออกมาอันนี้คือ by parts มาตรฐานนะ by parts แบบย่อนะเขียนน้อยกว่าแบบ by parts มาตรฐานก็ตรงที่ไม่ต้องมีอะไรเป็น u ไม่ต้องมี v ให้เห็นแค่นั้นแหละนะแต่หลักคิดเหมือนเดิม u คือ arc sin เห็นไหม u dv คือ dx อินทิเกรตแล้วได้ x เนี่ยถัดไปก็ v du x ตัวนี้ก็มาที่นี่อนุพันธ์ arc sin ก็ได้พจน์นี้นะจัดรูปพิชคณิตนะจัดรูปแล้วก็อินทิเกรตได้ผลลัพธ์เท่ากัน by parts สังเคราะห์นะก็เลือก u เป็น arc sin อนุพันธ์หนึ่งครั้งนะ dv คือ dx ก็หมายถึง v เป็นหนึ่งอินทิเกรตแล้วได้ x นะต่อเนื่องไปอนุพันธ์ต่อเนื่องไปไม่ศูนย์อ่ะก็ต้องหยุดที่บรรทัดเนี่ยนะสองตัวนี้คูณกันดูเครื่องหมายด้วยแล้วก็อินทิเกรตเพราะอินทิเกรต arc sin นะก็ออกมาเป็นพจน์นี้ x sin x ลบนะอินทิเกรตพจน์นี้ก็จัดรูปพิชคณิตนะ ท่านมีตัวอย่าง ห้า ตัวอย่างเนี่ย ถ้านะ by parts ครั้งเดียวได้คำตอบเลย แนะนำแบบย่อหรือแบบมาตรฐานนะ แต่ถ้าต้อง by parts ห้า ขั้นตอนกว่าจะได้คำตอบเนี่ย นะถามครูผู้สอนว่าอนุญาตให้ใช้ by parts สังเคราะห์ไหมนะ วันในคลิปหมายเลข หกร้อยสามสิบห้านะสรุปเนื้อหา by parts สาม แบบนี้ให้เห็น นะในคลิปนี้มีแบบฝึกหัด ห้า ข้อนะ โครงสร้างฟังก์ชันนะถ้าเราทำโจทย์เยอะเนี่ยก็จะรู้ว่าควรจะ by parts กี่ครั้งได้คำตอบนะ log กับพหุนามหรือเศษส่วนพหุนาม นะถ้าเจอ log กับพหุนามหรือเศษส่วนพหุนาม by parts ครั้งเดียวได้คำตอบแน่นอน ก็แนะนำ by parts มาตรฐานหรือ by parts แบบย่อ แต่ต้องเลือกฟังก์ชันให้เป็นนะ อันนี้ก็มองให้เป็นแบบฝึกหัดก็แล้วกันนะ นะทำโจทย์เยอะๆเนี่ยถ้าพบว่า x กำลังสี่ e ยกกำลังเนี่ย หรือ x กำลังสี่ cos sin พวกเนี้ย by parts สี่ครั้ง งั้นถ้าครูผู้สอนอนุญาตให้ใช้ by parts สังเคราะห์ก็ แนะนำ by parts สังเคราะห์นะคือจำโครงสร้างฟังก์ชันเห็นไหม x กำลังสี่เหมือนกันเลยนี่เนี่ยตั้งใจพิมพ์ให้เห็นว่า x กำลังสี่เหมือนกันเลย แต่ถ้าไปเจอกับ log by parts ครั้งเดียวเลิกใช้ by parts มาตรฐาน แต่ไป x กำลังสี่เจอ sin cos หรือ e ยกกำลังเนี่ย by parts สี่ครั้งจึงจะออก ก็แนะนำ by parts สังเคราะห์นะ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะจะใช้ by parts สังเคราะห์ได้ ถามครูผู้สอนก่อนใช้งาน เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาที่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ